มีสำนักใดเข้าแน่ท่านผู้ชม ลาวพัฒนามื้อวานนี้ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้หนูน้อยพาพ่อแม่พี่น้องมาตามต่อลาวพัฒนาปู่สังขะต่องวดกันเลยเนาะค่ะเนาะ ปู่ได้ปล่อยมาแล้วเด้อท่านผู้ชม ลาวพัฒนาปู่สังขะปล่อยต่องวดแล้วเด้อท่านผู้ชม เด่นไม่พลาดตามต่องวดวันจันทร์ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของปู่ท่านผู้ชม มาเบิ่งก่อน มีสำนักใดเข้าแน่ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หมานบ่ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่สายรูดสายเจาะนะคะเนาะ เมื่อวานนี้หนูน้อยฟันรูดเจาะตัวเดียว สายรูดลาวเมื่อวานนี้ รูด 9 รอรับตังค์ ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะ เมื่อวานนี้เข้าหลายสำนักอยู่เด้อท่านผู้ชม คลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ลาวพัฒนารวมแปดเก้าสำนัก เข้าจักสำนักท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยนำโชค หนูน้อยขอขอบคุณ ทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ เป็นเลขอาถรรพ์อีหลีละท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หนูน้อยได้บอกพ่อแม่พี่น้อง FC อยู่เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้อาจารย์ต้อยจับบ่ให้เต็มชุดติท่านผู้ชม งวดใดอาจารย์ต้อยจับหมด มันหลุด เข้าแต่เลขเด่น บ่มีคู่จับเนาะค่ะเนาะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม หนูน้อยได้บอกในคลิปอยู่ อาจารย์ต้อยจับ 50 51 60 61 อาจารย์บ่จับ 52 62 มันสิเป็นไปได้บ่ มาอีหลีท่านผู้ชมของอาจารย์ต้อย พ่อแม่พี่น้องได้บ่ท่านผู้ชม ของอาจารย์ต้อย เลขเด่นเข้าที่เด่น 5 เลขติดเข้าที่เด่น 2 ซึ่งอาจารย์จับบ่เข้า หนูน้อยว่าเป็นเลขอาถรรพ์บ่ท่านผู้ชม มีอยู่งวดหนึ่งอาจารย์เพิ่นปล่อยมาเต็มชุด หลุด เข้าแต่เลขเด่น เลขติดบ่มีคู่จับ เอางวดหน้าตามต่อท่านผู้ชม ต่อมาของพ่อเสี่ยงเงิด ของพ่อเสี่ยงเงิด เลขเด่นเข้าไปที่เด่น 9 จับคู่เจาะแตกเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ จับคู่เจาะแตกนะคะ 79 พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์นำพ่อเสี่ยงเงิด แอดไลน์เด้อค่ะเด้อ มีทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ของพ่อเสี่ยงเงิด สาวเยอรมันท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เข้าหลายสำนักเด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณสำหรับแนวทางสาวเยอรมันนะคะ งวดที่ 3 ท่านผู้ชม งวดที่ 3 ชนปังเลย 97 ตรงๆ เด้อค่ะเด้อ งวดหน้าตามต่อท่านผู้ชม หนูน้อยรอรับสายของสาวเยอรมันอยู่เด้อค่ะเด้อ สาวเยอรมันเพิ่นบ่ทันโทรมาท่านผู้ชม ก็อยากรู้โตเด่น โตเน้น โตเจาะเนาะค่ะเนาะ สาวเยอรมันเพิ่นบ่ทันโทรมาท่านผู้ชม ต่อมาของแอดกาแฟดำ แอดกาแฟดำบ่ผ่านเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นบ่มาท่านผู้ชม เจาะบ่แตก ขอบคุณสำหรับแนวทางเด้อค่ะเด้อ ต่อมา อันนี้เลขลาวพัฒนาหนูน้อยท่านผู้ชม วางในกลุ่ม VIP หนูน้อยเจาะบ่แตกสองงวดท่านผู้ชม วางในกลุ่มสองงวด เจาะรูดแตก แต่ว่า เจาะจับคู่บ่แตกท่านผู้ชม จั่งใดหนูน้อยสู้ต่อท่านผู้ชม พาพ่อแม่พี่น้อง FC ในกลุ่มไลน์ VIP สู้ต่อ ได้แค่รูด งวดวันที่ 21 ก็ได้แค่รูด เจาะรูดบ่แตกอีกท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเด่นยังเจาะได้อยู่ท่านผู้ชม 7 กับ 5 เสียดายวิ่งรูดให้พ่อแม่พี่น้องหางวดที่แล้ว มางวดนี้เนาะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เจาะรูดให้พ่อแม่พี่น้อง FC 9 ทั้งในกลุ่ม แล้วก็ทั้งในช่อง YouTube พลาดไปท่านผู้ชม ตัวเจาะได้รูดกันเนาะค่ะเนาะ ได้เฮได้ปังกันอยู่ท่านผู้ชม สำหรับสายรูด สายเจาะ กลุ่ม VIP เจาะบ่แตกท่านผู้ชม น่าเสียดาย ซุยไปแต้มหนึ่งเลขออก 97 เอา สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยู่ในกลุ่ม VIP สู้กันต่อไปเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเฮา ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่ม VIP นำแอดมินหนูน้อย อยากจะไปอยู่นำกันเนาะค่ะเนาะ อยากจะไปลุ้นหวยนำกัน แอดไลน์เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ ย้ำนะคะ กลุ่ม VIP มีค่าใช้จ่ายเดือนละ 100 บาทนะคะ แล้วก็มีแนวทางหวยฮานอยวางให้นำเด้อค่ะเด้อ เฉพาะหวยฮานอยก็คุ้มแล้วท่านผู้ชม เดือนละ 100 บาทคุ้มอยู่นะคะ เฉพาะหวยฮานอยก็คุ้มแล้วท่านผู้ชม ฮานอยเข้าแทบทุกมื้อ แต่ว่าเมื่อวานนี้หนูน้อยเจาะฮานอยบ่แตก เก้าคู่เจาะให้พ่อแม่พี่น้องบ่แตก ฮานอยสามตัวแตก เจาะในกลุ่ม VIP เจาะสองตัวบ่แตกท่านผู้ชม ต่อมาของปู่พิษณุโลก ป้าด ท่านผู้ชม ของปู่พิษณุโลกแหม สามตัวเกือบมันแตกท่านผู้ชม สุยแต้มเดียว เลขเด่นปู่มาเหมิดท่านผู้ชม มีท่านใดเอาไปรูดบ่ 25 กับ 97 แหมท่านผู้ชม ป๊าด หนูน้อยลืมโทรไปหาปู่เมื่อวานนี้ บ่ได้โทรไปถามปู่เลยว่าปู่สิให้รูดตัวใด ป๊าด ท่านผู้ชม น่าเสียดายเนาะค่ะเนาะ ใกล้แล้วท่านผู้ชม ใกล้สิสามตัวแตกแล้วท่านผู้ชม ป๊าด ท่านผู้ชม แต่ว่าเมื่อวานนี้หนูน้อยจับเกือบแม่นได้สี่ตัวตรงท่านผู้ชม เลขออก 2597 หนูน้อยจับ 6297 แหมท่านผู้ชม หลายเที่ยแล้วเด้ท่านผู้ชม สามเที่ย สี่เที่ยแล้ว สุยไปแต้มหนึ่ง โอ้ย น่าเสียดายท่านผู้ชม สี่ตัวตรงหนูน้อย พ่อกม. 10 เข้าเต็มๆ ท่านผู้ชม พ่อกม. 10 เจาะแตก 97 ตรงๆ ตอนแรกพ่อว่าถ้าสูตรนี้หลุดงวดนี้ พ่อสิเปลี่ยนสูตร ปรับสูตรใหม่ กลับเข้ามาแล้วท่านผู้ชม พ่อสิได้เปลี่ยนสูตรใหม่บ่เนาะท่านผู้ชม หลักหน่วยบนล่างพ่อกม. 10 มีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัว เข้าที่เด่น 7 เด้อค่ะเด้อ แม่นางท่านผู้ชม แม่นางมื้อวานเจาะแตกเด้อค่ะเด้อ 52 เลขวิ่งเข้า 2 เลขติดเข้า 9 เลขวิน 52 อ้าว ท่านผู้ชม ว่านี่ท่านใดเอาวินแม่นางบ่ผิดหวังเนาะค่ะเนาะ 52 25 เลขวิ่งเข้า 2 อีกท่านผู้ชม เอา งวดหน้าตามต่อท่านผู้ชม เลขแม่นางวินกลับมาแล้ว เลขติดก็มีแล้ว เลขวิ่งเข้าหม่องละโตนะท่านผู้ชม เลขวินเจาะแตกท่านผู้ชม เจาะแตกอีกต่างหากคือ 52 เมื่อวานนี้เข้าหลายสำนักอยู่เนาะค่ะเนาะ เลขจับคู่ เลขเด่น เลขเด่นเข้าทุกสำนักท่านผู้ชม เด่นแม่ FC แม่ FC บ่ทันตอบหนูน้อยมาอยู่ท่านผู้ชมว่าหนูน้อยเฮ็ดสูตรถืกบ่ งวดหน้าสิวางอยู่บ่ท่านผู้ชม คันเฮ็ดไปคันเทื่อมันผิดสิวางอยู่บ่ท่านผู้ชม หรือว่างวดนี้ของดก่อนบ่ท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเด่นยังเข้าอยู่เด้ท่านผู้ชม ของแม่นาง ถ้าว่าหนูน้อยเฮ็ดสูตรผิด หนูน้อยสิของดก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับสูตรแม่ FC ไม่ออกนามงวดวันที่ 26 ท่านผู้ชม เดี๋ยวหนูน้อยรอแม่มาตอบไลน์ก่อน หนูน้อยจั่งสิขอวางเด้อค่ะเด้อ ถ้าว่าสูตรผิดหนูน้อยขอหยุดทำสูตรของแม่ FC ก่อนเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าหนูน้อยเฮ็ดมามันก็เข้าแทบทุกงวดเด้ท่านผู้ชม มันสิผิดอยู่บ่ เด่นหลักร้อย เมื่อวานนี้หลักร้อยหลุดเด้อค่ะเด้อ หลักร้อยหลุด แต่ว่าหลักร้อยหนูน้อยบอกพ่อแม่พี่น้อง FC อยู่ว่า บ่ต้องไปเน้นใส่แต่หลักร้อย เด่นไปได้ทุกหลัก เมื่อวานนี้กอดคอกันมาเด้ท่านผู้ชม 79 กอดคอกันมาอีกแล้ว กอดคอกันมาดีท่านผู้ชม สูตรนี้คือกอดคอกันมาดีแท้ เดี๋ยวหนูน้อยสิกลับไปเบิ่งสถิติอยู่ท่านผู้ชม สูตรหลักร้อย เดินดีแทบไม่พลาดเลยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ไปอยู่หลัก 10 บน หลัก 10 ล่างเด้อค่ะเด้อ ต่อมารวมเลขเด่นห้าสูตรหนูน้อยท่านผู้ชม เด่นไม่พลาด ห้าสูตรหนูน้อย เด่นเดินดีเข้าไปที่เด่น 9 ผ่านนะคะ เลขติดหลุดเด้อท่านผู้ชม เดินแข่งกันมา เลขติดบ่สู้เลขเด่นท่านผู้ชม หนูน้อยรอสูตรสองสูตรนี่มันหลุดท่านผู้ชม บัดที่นี่หลุดแล้ว สูตรเลขติดแล้วซ่อมเบิ่งก่อนอีกงวดหนึ่งเด้ท่านผู้ชม ซ่อมเบิ่งก่อน งวดวันที่ 26 นี่เฮากะซ่อมเบิ่งก่อน แต่ว่าถ้ามักค่อยจับไปใส่เด่นใส่รูดของเฮา แต่ว่าอยากให้ซ่อมเบิ่งก่อนท่านผู้ชม สูตรเลขติด เพราะว่ามันหลุดไปแล้ว หลุดเต็มที่บ่เกินสองงวด สูตรสองตัวมาหนึ่งตัว ป้าท่านผู้ชม หนูน้อยว่าถ้าสูตรนี้มา มันสิเป็น 6 มันบ่แม่นท่านผู้ชม เป็น 2 เจ็ดงวดติดแล้ว เป็นไปได้จังใดท่านผู้ชม สูตรนี้เจ็ดงวดติด คือเดินดีแท้ท่านผู้ชม หลังๆ มานี่ สองตัวสูตรสองกลับมาแล้วท่านผู้ชม กลับมาแล้ว เข้าไปที่เด่น 7 เลขไม่มาด้วยกัน ดับเอาอยู่นะคะ 9449 เข้าไปที่เด่น 9 หนูน้อยว่าแล้วท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สูตรที่หนูน้อยฟันรูด 9 ให้มื้อวานนี่ เมื่อวานนี้ให้เบิ่งสูตรนี้เป็นเลขเด่น เพราะว่างวดใดที่มันได้ 9 กับ 4 9 กับ 4 ต้องมาแน่นอนหนึ่งโต ถ้ามานำกันบ่กอดคอกันมาเด้ท่านผู้ชม จะไปคนละทาง ถ้างวดใดเลขบ่มานำกันของหนูน้อยได้ 9 กับ 4 มันต้องเด่น 9 กับ 4 หนึ่งตัว เจาะแตกท่านผู้ชม เจาะแตก แต่ละสูตรมันก็มีหม่องจุดเด่นมันอยู่เด้อท่านผู้ชม แต่ละสูตร ห้าสูตร สามตัวบ่แตกเนาะค่ะเนาะ เลขในนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวขาดไป 3 กับ 5 บ่มี 5 สามตัวเลยบ่แตกท่านผู้ชม คืออยู่ไกลกันแท้ท่านผู้ชม 9 7 พี้ สองสูตรนี่บัดมานำกัน ลอยมาอีกแล้วท่านผู้ชม เป็นหยังคือบ่คิดพ้อ สองสูตรนี่มานำกันอีกแล้ว เอา งวดหน้าปังต่อท่านผู้ชม รวมเด่นห้าสูตรหนูน้อย งวดหน้าปังต่อ ปู่สังขะ เอา เด่นไม่พลาดท่านผู้ชม ปู่สังขะ เข้าที่เด่น 9 เจาะบ่แตกเด้อท่านผู้ชม ปู่สังขะเจาะไม่แตก เอา ปู่เจาะบ่แตก เฮากะเบิ่งเลขเด่นปู่ท่านผู้ชม เด่นไม่พลาดปู่สังขะ เอาเลขเด่นเพิ่นไปจับใส่กับเลขเจ้าของเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเอาไปชนกันกับสูตรอื่นท่านผู้ชม เอามาชนกับสูตรนี้ก็ได้เด้อท่านผู้ชม เอามาเทียบกัน พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มห้อง VIP แอดมินหนูน้อย แอดไลน์สแกน QR code เด้อค่ะเด้อ สแกน QR code แล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ แล้วบอกด้วยว่าขอเข้ากลุ่ม ปู่สังขะท่านผู้ชม ปู่สังขะ อ่ะ ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ งวดวันที่ 26 นะคะ อันนี้คืองวดเก่าท่านผู้ชม งวดเก่าได้เด่น 890 งวดนี้เลขปู่ค่อนข้างที่ไปทางเบิ้ลอีกแล้วดิท่านผู้ชม มันสิบ่ลอยเบิ้ลบ่ท่านผู้ชม เลขปู่มันมาเบิ้ล สูตรของปู่มันมาเบิ้ลเป็นอาทิตย์แล้วเด้ท่านผู้ชม แต่ว่าผลลาวพัฒนาบ่ยอมเบิ้ล หนูน้อยว่างวดวันจันทร์มันสิพลาดอยู่บ่ท่านผู้ชม เลขเบิ้ล ปู่บอกมาว่า ปู่เฮ็ดเลขได้แบบนี้ บอกเอฟซีไว้นำเด้อ ให้รูดเบิ้ลไว้นำ เมื่อวานนี้หนูน้อยรูดเบิ้ลไว้ท่านผู้ชม ตั้งแต่ 00 ฮอด 99 บ่ยอมเบิ้ลท่านผู้ชม งวดวันจันทร์แรม 15 ค่ำเดือน 6 ระวังเบิ้ลเด้อท่านผู้ชม วันพระใหญ่ด้วย ระวังท่านผู้ชม รูดเบิ้ลไว้เลยเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าทางเลขปู่มันมา มันมาแบบนี้ท่านผู้ชม ถ้ามันบ่เบิ้ลวันจันทร์ มันสิเบิ้ลมื้อใดท่านผู้ชม เป็นวันพระพร้อม รูดเบิ้ลไว้เลยท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ วินปู่สังขะ 9012 เลขเด่น 901 เด่นเดินดีเด่นไม่พลาดนะคะ ของปู่สังขะ จับคู่มี 90 91 92 00 01 02 10 11 12 ชุด 3 ตัวนะคะ มี 912 902 914 และ 102 นะคะ เด่น 901 เด่นไม่พลาด มีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัว หรือกอดคอกันมาเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางปู่เด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชม สำหรับท้ายคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจยาแก้ปวดหลังปวดเอวนะคะ โทรสั่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0926325513 ยาสีฟันสมุนไพร สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้เด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อค่ะเด้อ โทรสั่งซื้อได้เลยท่านผู้ชม สินค้าพร้อมส่งนะคะ แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ มีโมโนกับขาวชะงุ้ม โมโนบำรุงสายตา ขาวชะงุ้ม ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะ สำหรับท่านใดที่บ่ทานกาแฟ เป็นแคปซูลก็มีนะคะ ยาแก้ปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา สกัดจากเถาวัลย์เปรียงนะคะ กระปุกละ 450 บาท 2 กระปุก 900 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ หากท่านใดที่เก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่มตามระยะทางนะคะ ยาสีฟัน 1 หลอด 190 บาท 2 หลอด 380 บาท ส่งฟรี กาแฟกล่องละ 260 บาท 2 กล่อง 520 บาท ส่งฟรีนะคะ สำหรับกาแฟบรรจุในกล่อง 15 ซองเด้อท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ